มีวง molam อินเตอร์ของไทยนะคะที่ได้ไปสร้างชื่อทั่วโลกทั้งโซนยุโรปและโซนเอเชีย ซึ่งโด่งดังขณะที่เคยไปแสดงที่ประเทศฝรั่งเศส แล้วผู้ชมนั้นไม่ยอมให้ลงจากเวทีเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ของดนตรีอีสานที่เคยไปโลดแล่นในเทศกาลดนตรีระดับโลก บนเวทีคอนเสิร์ตที่แกลสตันบุรี โดยวงนี้ก็คือ The Paradise Bangkok molam International Band เป็นการรวมตัวกันของมือพิณระดับโลก และหมอแคนผู้มีสำเนียงเป็นเอกลักษณ์ที่เมื่อเริ่มบรรเลงเพลงเมื่อไหร่แล้วก็ทำให้ชาวต่างชาติหัวทอง ได้ปลดปล่อยตัวตนไปตามๆกันในสไตล์อีสานเมโลดี้ทุกครั้งที่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตก็จะเป็นใบเบิกทางให้พวกเขาตระเวนเดินสายทัวร์ต่างประเทศเป็นว่าเล่นตั้งแต่ปลายปี 2012 เป็นต้นมา นอกจากนี้เป็น1ใน 3 ของศิลปินไทยที่มีโอกาสขึ้นไปเล่นบน festival ระดับโลก ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลแกลสตันบุรีที่ทำให้การมาถึงของ The Paradise Bangkok molam International Band ทำให้ชาวต่างชาตินั้นติดใจ รวมถึงสร้างชื่อเสียงและภาพจำที่มีเอกลักษณ์ของดนตรีไทยโดยเอกลักษณ์ของวงนะคะ คือคอนเซปต์ที่เต็มไปด้วยผลงานเพลงคุณภาพ ในแบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เป็นสไตล์ที่โดดเด่นทำให้คนฟังม่วนและเซิ้งไปพร้อมๆกัน ผสมผสานเครื่องดนตรีพื้นบ้านอีสาน อย่างแคนและพิณ ที่ทำให้เป็นวงดนตรียุคใหม่ ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ซึ่งถึงแม้ว่าจะปราศจากเนื้อร้อง แต่กลับมีเสน่ห์ดึงดูดใจแฟนเพลงได้อย่างมาก ซึ่งสำหรับวงนี้นะคะ เคยไปแสดงในคอนเสิร์ตที่เยอรมนี โดยมีชาวเยอรมนีตามเข้ามาคอมเมนต์ว่าวงดนตรีนี้แสดงได้ยอดเยี่ยมมากๆ ในตอนแรกเหมือนกับจะแย่ไปแล้ว แต่ว่าหลังจากผ่านไป 10 นาทีแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ในคอนเสิร์ตต่างทึ่งกับบทเพลงนี้ ขอบคุณมากๆ และขอให้ทุกคนมีความสุขบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเกือบ 10 ปีที่แล้ว ก็เคยได้รับเลือกไปเล่นเทศกาลดนตรีที่เยอรมนี แล้วก็ได้ทัวร์อีกหลายประเทศในยุโรป บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเขาคงจะมีข้อมูลพื้นฐานที่ดีทางดนตรีทำให้คนฟังนั้นตั้งใจฟัง แล้วก็ดูการเล่นดนตรีของแต่ละคน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นการโชว์วัฒนธรรมไทยที่ยอดเยี่ยมมากๆ ฉันเป็นคนไทยที่อยู่ในเยอรมนี ถึงแม้ฉันจะไม่ได้ไปดูคอนเสิร์ตนี้ แต่ได้เห็นคลิปวิดีโอแล้วก็รู้สึกประทับใจมากๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่านี่เป็นผลงานระดับอาจารย์เลยนะเนี่ย เป็นวัฒนธรรมที่น่าสนใจจริงๆ ไม่ว่าพิณหรือแคน สามารถเล่นเพลงได้หลากหลายแนว สุดยอดดนตรีศิลปินของแท้ ผสมผลงานเพลงในสไตล์ยุค 70 และ 80 เข้ากันได้ลงตัวมากๆ ช่างมีเสน่ห์เหลือเกิน และนอกจากนี้นะคะ ยังเคยไปแสดงผลงานที่สุกิยากิโตเกียวเมื่อปี 2019 โดยมีชาวญี่ปุ่นเข้ามาร่วมคอมเมนต์ บอกว่าฉันได้เข้าไปดูคอนเสิร์ตนี้มาด้วย เป็นช่วงเวลาที่สนุกมากๆเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดนตรีสนุกและสร้างสีสันได้อย่างมีความสุขมากๆ สุดยอดแนวดนตรีร่วมสมัย เป็นคอนเสิร์ตที่อาร์ตมากๆ ไม่เคยฟังแนวเพลงแบบนี้มาก่อน แต่ว่าแปลกแล้วก็เจ๋งจริงๆ บางคอมเมนต์บอกว่าฉันชอบลีลาการทำดนตรีของเขา ทำให้คนดูสนุกสนานสลับไปกับเสียงดนตรีที่แสดงว่าหลายๆคนชื่นชอบเพลงแนวนี้บางคอมเมนต์บอกว่าดนตรีนี้มีความเป็นไทยบ้านร่วมสมัยกับร็อกป๊อปและแจ๊สแรงๆฉันรู้สึกว่าแนวเพลงแบบนี้ดูล้ำสมัยกว่าป๊อปอิเล็กทรอนิกส์มากๆมีเสียงฉิ่งที่จับจังหวะได้ดีจริงๆสุดยอดดนตรีไทยบางคอมเมนต์บอกว่าเหมือนกับเป็นดนตรีที่ขับกล่อมบนสวงสวรรค์เลยฉันชอบเพลงแบบนี้จังบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันรักนะเพลงดนตรีแบบนี้ดูแล้วใสๆยอดเยี่ยมแต่ว่าดูมีศิลปะมากๆเป็นดนตรีที่เต็มไปด้วยความมหัศจรรย์และความน่าทึ่งนี่แหละเป็นเสียงเพลงที่ทำให้โลกนี้มีแรงขับเคลื่อนไปข้างหน้าบางคอมเมนต์ก็บอกว่าเป็นเพลงดนตรีไทยแบบเท่ๆมีเบสกับแคนเล่นผสมผสานกันกับกลองซึ่งสุดท้ายมีความแตกต่างที่ฉันไม่เคยได้ยินมาก่อนบนโลกใบนี้นอกจากนี้นะคะยังมีคอมเมนต์จากคอนเสิร์ตที่ได้ไปแสดงในกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ด้วยมีชาวเกาหลีมาคอมเมนต์บอกว่าโอ้โหเป็นเพลงที่ฟังแล้วมีความสุขจริงๆฉันประทับใจมากบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเป็นคนไทยที่ไปทำงานในเกาหลีทำไมพอฉันได้ฟังแล้วรู้สึกน้ำตาไหลเลยประทับใจมากๆเป็นดนตรีอีสานร่วมสมัยพิณแคนแดนไทยดังไกลไปทั่วโลกแล้วบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฟังแล้วมันดีจริงๆยิ้มแทบปริแน่นี่เพลงดนตรีไทยเหรอนี่หัวหน้าเมาส์ดีดพิณเพราะมากๆเลยครับพี่น้องเจอแบบนี้ม่วนคักยาวไปเลยแคนอีสานดังไกลแดนอาทิตย์อุทัยสวรรค์สุดดีใจบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเป็นคนไทยที่อยู่เกาหลีเหมือนกันโอปป้าได้ฟังแบบนี้ม่วนอีหลีเลยแหละเมื่อไหร่จะได้ดูคอนเสิร์ตอีกเนี่ยได้ยินแล้วรู้สึกว่าดนตรีมีเสน่ห์เหลือเกินขอคารวะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันยืนดูอยู่ดีๆไม่รู้ว่าตัวเองโยกไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเป็นเสียงเพลงที่น่าจับใจจริงๆเสียงพิณแบบนี้ใครได้ยินก็อดใจไม่ไหวเหมือนต้องมนต์สะกดให้เต้นตามเสียงเพลงสไตล์นี้มันสุดๆจริงๆแล้วก็มีคนไทยเข้ามาคอมเมนต์นะคะว่าขนาดเคยไปเที่ยวในแถบยุโรปคนสวิสที่ชอบคนไทยยังเดินเข้ามาสวัสดีเป็นภาษาไทยเขาบอกว่าชอบไปเที่ยวเมืองไทยทุกปีกำลังเรียนภาษาไทยด้วยตอนนี้ไปที่ไหนก็ภูมิใจในความเป็นคนไทยแล้วก็ดีใจที่มีศิลปินไทยโด่งดังไปทั่วโลกเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของไทยแท้ๆผมเคยไปที่ปักกิ่งเจอวัยรุ่นจีนเข้ามาทักเป็นภาษาไทยด้วยนะเขาบอกว่าเขาฟังเพลงไทยเพราะฉะนั้นคนไทยจะต้องช่วยเหลือกันรักษาและปกป้องวัฒนธรรมไทยทุกแขนงทุกสาขาวัฒนธรรมไทยนั้นของกลุ่มทุกชาติพันธุ์ทุกภูมิภาคในราชอาณาจักรไทยรักษาเอาไว้ให้ดีและคงอยู่ให้นานแสนนานบางคอมเมนต์บอกว่าคนยุโรปชอบไทยจริงๆนะเมื่อ 4-5 ปีก่อนเคยไปนอร์เวย์ต่อเครื่องบินที่สนามบินเนเธอร์แลนด์ตม.เห็นหน้าทักทายว่าสวัสดีครับทั้งๆที่ยังไม่ได้ยื่นพาสปอร์ตให้เลยเซอร์ไพรส์มากๆที่ตอนนี้ใครๆก็ชอบเพลงไทยแถมเขาพูดภาษาไทยด้วยนะสิ บางคอมเมนต์บอกว่าไม่ได้อวยนะ แต่ว่าคนอีสานนี่แหละ คือเบื้องหลังของซอฟต์พาวเวอร์ในหลายๆด้านของประเทศไทย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าดนตรีพื้นบ้านของไทยทุกภาคน่าหลงใหลทั้งนั้นเลยค่ะ ทางเหนือก็มีสล้อซอซึง มีท่วงทำนองที่สวยและหวานละมุน ส่วนทางอีสานก็มีพิณแคนโปงลางหวูดที่สนุกสนานเร้าใจโจ๊ะโจ๊ะลูกเล่นนั้นเยอะมากๆ ส่วนทางใต้มีรมนาฆ้องโหม่ง กลองชาตรี เพลงทางใต้ที่ฝังใจเราก็ต้องแฮมเมอร์ค่ะ ส่วนภาคกลางนี้รวมชุดใหญ่มาเลย จะเข้ขิมซออู้ซอด้วง ระนาดเอกของวงปีชิงฉาบกลับโมง ชอบมากๆเลยนะคะ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอยืนยันนะว่าดนตรีอีสานเนี่ยมันส์แล้วก็สนุกมากๆ แต่ว่าปัญหาก็คือเวที molam อีสานต่างจังหวัดวัยรุ่นเนี่ยชอบไปยักโยกแยกย้ายกันทำให้ไม่น่าดูถ้านักท่องเที่ยวไปดูแล้วก็แย่แน่ๆ เพราะว่าไม่เป็นสากลเลย ทำให้คนพื้นที่เข้าไปเที่ยวให้ดังแบบพัฒนาแบบภาคเหนือและภาคใต้ ก็จะต้องมีการจัดการพวกกลุ่มวัยรุ่นซะก่อน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าคนไทยชอบสนุกสนาน แต่ทางประเทศยุโรปเขามีกฎหมายขีดกรอบไม่อิสระเหมือนไทย ความ entertain ก็เลยค่อนข้างน้อย ค่อนข้างจะเงียบสงบ พอเจอประเพณีวัฒนธรรม ดนตรีไทยที่สนุกสนานเข้าไป พวกเขาก็เลยชอบมากๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่ารักดนตรีอีสานครับ ผมคิดว่าไม่แพ้ดนตรีตะวันตก หรือกลุ่มเคป๊อปเลย เพียงแต่ขาดการตลาดที่ดีเท่านั้น เครื่องดนตรีอีสานของไทยทุกชิ้น ไม่ทราบว่าได้จดทะเบียนวัฒนธรรมไทยหรือเปล่า โดยส่วนตัวแล้วชอบโซโล่พิณกับระนาด แล้วก็แคนเล่นเพลงสไตล์ molam ซิ่ง ยิ่งมันเข้าไปใหญ่เลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าภาคเหนือบ้านผม มีสล้อซอซึง ฟังแล้วออกแนวซึ้ง แต่ว่าเสียงพิณของอีสานถ้าได้ยินนะเป็นต้องขยับแขนขยับขาตามไปด้วย ม่วนครับ ม่วนขนาดเลยจริงๆ